สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมกับรายการตามหาความหลอนตอนตีสามนะครับ ก็มีผมมังกรเอราวัณและพี่ตังน้องเกมนะครับ ซึ่งมากันสามท่านสามมุมเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาในสถานที่ เปลี่ยวๆมืดๆน่ากลัวและวังเวงณตรงจุดนี้ สถานที่ตรงนี้ เคยมีประวัติ สามคนที่ตายบนจุดนี้นะครับ ก็คือ น่าจะมาจาก การหึงหวงนะครับ ผมนัดสาวเจอเจอ แล้วก็มาพบปะกันนะตรงจุดนี้ เคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับ ผม โดนมีด นะครับ ฆ่ากันตายในตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่ากระซวกกันตายในตรงจุดนี้ทั้งสามเลยนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้กลางค่ำกลางคืน ดึกดึกดื่นดื่น มีคนเห็นคนเจอณตรงจุดนี้ในบริเวณแห่งนี้ ดังนั้นคืนนี้ผมจะพาดูและพาถ่ายทำ เป็นช่วง เป็นช่วง เป็นระยะระยะนะครับ ผิดสังเกตตรงจุดไหนเราก็จะจับกล้องขึ้นมาถ่าย ฟังว่าวิเคราะห์ว่ามีสิ่งไหนแปลกปลอมเข้ามา เราก็จะถ่ายในตรงจุดนั้น เราจะถ่ายทำกันเป็นช่วงๆช่วงๆเป็นช่วงเวลาการถ่ายทำนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวตามพวกผมสำรวจในบริเวณแห่งนี้กันเลยนะครับ เปลี่ยวๆเงาๆน่ากลัว ดูดิพูดมาแค่นี้ก็ขนลุกแล้ว มันเหมือนกับ มีอะไรเข้ามาหาเราเนี่ย คือสัมผัสได้เลยนะครับว่าสัมภเวสีนะตรงจุดนี้มีแน่นอน ดังนั้น เรามาดูกัน ให้ชัดเจนเลยว่าคืนนี้จะมีไหม พูดมาแล้ว กลัวไหมครับ เนี่ยผมยังขนลุกเลย ดังนั้นเจอแล้วอย่าวิ่งอย่าวิ่งหนีพวกผมนะ อย่าวิ่งเด็ดขาดนะ เพราะว่าพวกผมวิ่งตามพวกพี่ไม่ทันแน่นอน อย่างนั้น เดี๋ยวตามพวกผมไปดูในบริเวณแห่งนี้กันเลยนะครับ ครับณตรงบริเวณแห่งนี้นะครับ ที่ เคยมีประวัติว่ามีการฆ่ากันตายในตรงจุดนี้สามศพนะครับ โดยการใช้มีด ทำร้ายร่างกายคือแทงกันได้รับบาดเจ็บและเสียเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ คือในบริเวณแห่งนี้นะครับ แล้วกลางค่ำกลางคืน ดึกดึกดื่นดื่นแถวเนี้ย ก็จะมีคนเจออยู่เรื่อยๆนะครับ จะมี ชายสามคน เลยนะครับณตรงจุดนี้ ในบริเวณแห่งนี้นะครับ ช่วยวิเคราะห์และสังเกตดูนะครับ ว่าคืนนี้เราจะเจอไหม สังเกตช่วยฟังด้วยนะครับ ดูสิครับว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาจากตรงไหนไหม เพราะตรงนี้เฮี้ยนสุดๆเลยนะครับ แถวนี้ในบริเวณแห่งนี้นะครับ ครับ ตรงถนนเส้นนี้นะครับ ที่เขา ขับ มอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มเลยนะครับ ที่จะมาณตรงจุดนี้ เขาจะมารวมตัวกันณตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มี ชายที่เสียชีวิตสามแล้วก็หญิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งนะครับ ส่วนหญิงนั้นรอดส่วนชายไม่รอดนะครับ ทราบข่าวมาว่าตรงนี้จะเป็น ชาวต่างชาตินะครับ ส่วนถนนเส้นนี้ ใครที่ผ่านตรงนี้ ในระยะช่วงนี้เลยครับเนี่ยประมาณ ห้าทุ่มเนี่ยตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมกำลังถ่ายทำกันอยู่เนี่ยตอนนี้ห้าทุ่มครับผม มันจะมี เหมือนกับมีอะไรวิ่งตัดผ่านไปตัดผ่านมานะครับ เพราะว่าประวัติเขาเล่ามาแล้วตรงจุดนี้ เพราะว่ามีคนเจอเจอหลายครั้ง อยู่นะครับ ดังนั้น เราหากันดูซิว่าคืนนี้ จะเจอไหม ตอนนี้ตัวกับผมก็ขนลุกแล้วครับ น่ากลัวครับ จริงบรรยากาศ เงาเงาเปรียวๆงี้ แม้แต่ผมทำรายการผมยังขนลุกเลยครับ ตอนนี้สัมผัสได้เลยครับ ว่า มีแน่นอนแต่เขาจะออกมาตอนช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองนะครับ น่ากลัวครับแต่เราก็อยากจะเจอและอยากจะสัมผัสแบบเต็มๆนะครับว่าเราจะเจอกันไหมแต่ นั่งหากันอยู่นี่นะครับผมตอนนี้ก็เวลาก็ เที่ยงคืนกว่าแล้ว ยังไม่เจอนะครับผมยังเดิน หากันอยู่นี่ครับแต่ถามว่าสัมผัสก็สัมผัสนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นเวลาการนั่งสมาธิเพื่อที่จะ แผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศลให้กับทุกสรรพสิ่งแล้วนะครับ ขัดสมาธิก่อนนะครับ สาธุทุกสรรพสิ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้หรือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือจะเป็นภูตผีปีศาจจะอยู่ณที่แห่งไหนหรือจะอยู่ในบริเวณแห่งนี้ดังนั้นพระเจ้าจะทำ กรรมฐานเพื่อที่จะ ทำสมาธิส่งบุญส่งกุศลให้กับ ทุกท่านก็ขอให้ท่านจงได้รับณบัดนี้ด้วยเถิด ขอให้ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทั้งหลายจงส่งกำลังใจ ให้กับทีมงานของ ผมมังกรเอราวัณและพี่ตังน้องเกมด้วยนะครับผู้ที่ทำรายการตามหาความหลอนตอนตีสามเราหาความจริงกันทุกที่นะครับ ดังนั้นขอให้ค่ำคืนนี้และช่วงเวลานี้ส่งบุญ กุศลให้กับทุกสรรพสิ่งพร้อมกับตัวข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอให้ท่าน จงได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลณบัดนี้ด้วยเทอญ อยู่ข้างหลัง ลองเอากล้องจับดูสิ มีไหม โอ้ย โอ้ย ตอนนี้สัมผัสได้เลยนะครับว่า มีสัมภเวสีหรือมีผีเหล่าวิญญาณนะตรงจุดนี้จริงๆ แต่จะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ย ดังนั้นเราจะ หากันนะตรงจุดนี้หากันเป็นช่วงๆช่วงๆครับ อันนี้มังกร ไม่มีคำว่า ง่วงนอนไม่มีอะไรนะครับคือถ้าเกิดเรา จะสื่อรู้กับสิ่งเหล่านี้สัมผัสนะตรงจุดนี้ ผมจะมีอาการ หาวและแน่นหน้าอกนะครับก็จะมีการหาวน้ำหูน้ำตาไหลลักษณะเนี้ย แล้วก็ขนลุกแล้วก็ แถวนี้จะ ตึงนะครับ ตรงจุดนี้ มีสัมภเวสีหรือมีผีตายโหงแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราก็จะหากันอยู่เรื่อยๆนะตรงจุดนี้ดูสิว่าเขาจะออกมาให้เราเห็นให้เราเจอกันไหมในคืนนี้ นะครับ โอ้ย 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 แรงเหมือนกันนะ กลิ่น เหม็นสาบออกมา ได้กลิ่นแบบ ฉุนมากเลยครับ เนี่ย กลิ่นฉุนมากเลยครับ ว่า ตามที่เราเดิน หาแต่ละจุดแต่ละจุด เราก็กลัว
ใช่
และหวาดระแวงเหมือนกันนะครับเป็นไงครับพี่ตังวันนี้ บรรยากาศ น่ากลัวเหมือนกันนะ
บรรยากาศน่ากลัว
อืม
บรรยากาศแบบสลวย
ตอนนั้นที่เราไปวัดบ้านแก
สวยบ้านแกใช่
โหยฝนก็ตกวันนั้นฝนก็ตก
ใช่
แล้วก็ตามที่เราไปดูกันประตู เราต้องเปิดเองแน่นหนามากเลยนะ
หนา
แน่นหนามากฝาโลงฝาโลงเย็นอ่ะ
แล้วก็โลงโรงเย็น
เราก็ต้องไปเปิดเสียงดังแก๊กแก๊กนี่เปิดยากมากนะครับ
เปิดยาก
แต่ก็มีหลายๆคลิปหลายๆที่เขาทำกันเนาะเขาบอกว่าเจอเจอเจออันนั้นเปิดเองอันนี้เปิดเอง แต่พวกผมตามหาความหลอนคือ
ไปมาแล้ว
ไปเอาไปเอาความจริงว่ามันจริงไหมมันเปิดจริงไหมมันนั้นจริงไหมคือเราไปทำดูทุกอย่างแล้วแน่นมากครับผมจะเปิดเองนี้ไม่ได้ครับผม
ใช่
จะด้วยอะไรนี้เป็นไปยากนะครับคือเราไปหาแล้วกันในวันนั้นไม่เจอที่วัดปันแก
ใช่วัดบ้านแก
ตำบลศรีพานนะอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะ แล้วคลิปต่อไปเราก็จะไปที่สุพรรณ อย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับไปที่สุพรรณ แล้วก็จะไปที่วัดล้างอีกแห่งหนึ่งแล้วก็จะไปโรงสีเก่าอยู่แถว อยู่แถววัดสี่ร้อยที่ มีประวัติในเรื่องของทหารที่มีการประหารและถูกฝังอะไรตรงนั้นนะครับวัดสี่ร้อยที่ผักไห่นะครับอยู่ในบริเวณนั้น คลิปหน้าเราไปแน่นอนติดตามไว้นะครับ ส่วนวันนี้ ตามที่นั่งสมาธิขนลุกครับผมมีแน่นอน
ขนลุกเหมือนกัน
เฮ้ย
หรือว่า
คงไม่ตาฝาดนะพี่แกเห็นอะไรแวบๆแต่จะเป็นนกบิน หรือจะเป็นเงาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นแวบๆเป็นนกหรือเปล่า
ใช่
นกผีหรือเปล่าเนี่ย ออกมาให้เห็นหน่อยครับอยากจะเจออยากจะเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ทางโล่ง
ผู้ติดตามจะได้รู้ได้เห็นกับเรามั่ง
ๆเปี่ยวล้าง
แวบๆเลยเมื่อกี้
น่ากลัว
น่ากลัวครับว้าย วังเวงวังเวงวันนี้ยิ่งลึกเข้าไปยิ่งทำยิ่งทำยิ่งลึกยิ่งลึก มีสิทธิ์ได้เจอแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าจะวันไหนแต่วันนี้จะมีแววๆมาแล้วครับเนี่ย มันสัมผัสได้เลยครับตอนที่นั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศลให้กับทุกสรรพสิ่งเนี่ย แน่นมากครับแน่นหน้าอกแบบ จะหายใจแทบไม่ออกเลยอันนั้นก็คือเป็นการสัมผัสของผมในแต่ละที่นะครับ ดังนั้นเราก็หากัน จนกว่าจะเจอถ้าเกิดไม่เจอเราก็จะหมดเวลาเราก็ต้องขออนุญาตว่าวันนี้เราไม่เจอจริงๆนะครับ
ใช่
เพราะเราหากันจริงๆไม่เจอเราก็ต้องไม่เจอแต่ถ้าเกิดเจอเราก็จะเอาให้เจอในตรงจุดนั้นนะครับดังนั้นหากันต่อนะครับ ยังมีหมาเห่าหมาหอนอยู่นะครับเนี่ย ไม่รู้หมามาจากไหนครับ รู้สึกว่าจะอยู่บริเวณรอบข้างนะครับ หมาเห่าหมาหอนนี่หมาเห็นผีแน่เลย นะดังนั้นออกมาหน่อยครับออกมาให้ ทีมงาน และท่านผู้ชม ได้ดูได้รู้ได้เห็นกันมั่งนะครับ ว่า ผีนั้นมีจริงไหม นะครับ พวกผม ทีมงานไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาลองดีไม่ได้มาลองของประการใดนะครับ เรามา หาความจริง ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้รับรู้รับเห็นว่าสิ่งที่เราตามหา ในคืนนี้ จะมีไหม จะออกมาไหมนะครับ เสียงหมาเห่าหมาหอนมา น่ากลัวครับ แถวนี้นะครับ ในบริเวณแห่งนี้ที่เขาจะพูดกันและจะมีประวัติอยู่ตลอดนะครับตรงจุดนี้ในบริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งผมมังกรเอราวัณและทีมงานพี่ตังน้องเกม พยายามหาตรงจุดนี้ จะถ่ายทำขึ้นมาเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นจังหวะจังหวะเราสงสัยณตรงจุดไหนเราก็จะถ่ายทำ กันนะครับ แล้วตรงนี้ครับที่เขามีการทะลุกำแพงที่หนีตายกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ กำแพง มีการรื้อการถอนนะครับเพราะเขาวิ่งหนีกันในตอนที่เกิดเหตุ นะครับ ครับ ดูแล้วเป็นยังไงครับโอ้ย ยิ่งเดินหา ยิ่งแบบ ยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งวังเวงนะครับแต่แถวนี้ มีแน่นอนแต่เมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆแต่ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นนกบินผ่านหรือจะเป็นเงาอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เห็นแวบๆกล้องจับไม่ทันครับ เร็วเร็วกว่าแสงแน่นอนนะครับตรงจุดนี้โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยใจจะวายแต่เราก็ต้องหาเพราะว่าเราชอบทำรายการในเรื่องแบบนี้ผีๆเราไม่กลัวกลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่เห็นและไม่มีสิ่งที่จะเอาไปยืนยันให้กับท่านผู้ชมและผู้ติดตามรู้ได้ดูได้เห็นนะครับแต่ถามว่าบริเวณแห่งนี้สัมผัสได้แน่นอนครับว่ามีสัมภเวสีแน่นอนตอนนี้ผมนั่งทำสมาธิหรือนั่งทำอะไรเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ามีสิ่งเรา ที่ว่าเราวิญญาณเราเนี้ยจะมาหาเนี่ยมีแน่นอนนะครับดังนั้นคืนนี้ พยายามเต็มที่แล้วครับผมตอนนี้ก็เวลาก็ตีสาม ตีสาม ตีสามแล้วครับผมตอนนี้เวลาก็ตีสาม ก็ถือว่าดึกเป็นยามวิกาลแล้วเดี๋ยว บ้านข้างๆเขาจะ รำคาญเพราะมันยามวิกาลเดี๋ยวเขาจะไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับส่วนมังกรเอราวัณพร้อมพี่ตังน้องเกมวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าอย่าลืมนะครับไปที่สุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีและชัยนาทก็จะตามกันไปแต่ทุกสถานที่ชัยนาทจะเป็น อ่าชัยนาทจะเป็นตึกร้าง อ่าเป็นบ้านร้างขอโทษครับเป็นบ้านร้าง ส่วนที่อยุธยาจะเป็นโรงสีเก่าแก่แล้วก็จะมีจอมปลวกตรงนั้นเคยมี หลายรายการไปถ่ายทำอย่าลืมติดตามไว้นะครับ แล้วก็อีกต่อไปก็จะเป็นที่สุพรรณ ดงกระเชานะครับที่เราจะไปหาในตรงจุดนั้นเพราะถนนเส้นนั้นเป็นเส้นประวัติที่ กล่าวขานกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นผีตีนกลับไม่รู้ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเพราะว่าประวัติมาหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะครับแต่ดังนั้นเราก็จะไปหาความจริงกัน วันนี้ไม่เจอครับเหนื่อย จับเวลาขึ้นมาเป็นช่วงเป็นช่วงสงสัยตรงไหนก็ขึ้นมาทำมาทำนะครับวันนี้ไม่เจอครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ